สวัสดีครับ TTB ยินดีให้บริการวันนี้คุณลูกค้ามีอะไรให้เราช่วยดูแลครับ ลูกค้าประสงค์เปิดบัญชีนะครับได้ครับยินดีครับเบื้องต้นขออนุญาตแนะนำตัวก่อนนะครับผมวรวิทย์ Nop Koemkwan นะครับเป็นผู้มีใบอนุญาตนายหน้าประกันวินาศภัย5204006062นะครับแล้วก็ใบอนุญาตนายหน้าประกันชีวิตนะครับ6103019612นะครับผม ขออนุญาตรับบัตรประชาชนลูกค้านิดนึงครับผม ครับ ขออนุญาตลูกค้าเปิดหน้ากากอนามัยให้ผมนิดนึงครับ ได้ครับขอบคุณครับ ขออนุญาตแจ้งในส่วนของ4สิทธิ์ขั้นพื้นฐานของผู้บริโภคก่อนนะครับผมคือสิทธิ์แรกนะครับสิทธิ์ที่ลูกค้าจะได้รับข้อมูลที่ถูกต้องครบถ้วนนะครับสิทธิ์ที่2คือสิทธิ์ที่ ลูกค้า จะมีอิสระในการเลือกผลิตภัณฑ์ทางการเงินนะครับผมสิทธิ์ที่3คือสิทธิ์ที่จะร้องเรียนเมื่อไม่ได้รับความเป็นธรรม และสิทธิ์ที่4นะครับคือสิทธิ์ที่จะได้รับค่าชดเชยกรณีที่เกิดความเสียหายนะครับผม เบื้องต้นขออนุญาตสอบถามลูกค้านิดนึงครับว่า ลูกค้า มีความวัตถุประสงค์ในการเปิดบัญชีอะไรยังไงบ้างครับเช่น มีการ โอนเงินบ่อยไหม ชำระค่าสินค้าบริการหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับหรือว่าจะจ่ายบิลอะไรเงี้ยครับ หรือลูกค้าเก็บไว้เพื่อออมหรืออะไรเงี้ยครับ อ๋อลูกค้าส่วนใหญ่จะเป็นโอนเงินเป็นส่วนใหญ่ใช่ไหมครับ แล้วก็ชำระอ๋อชำระค่าสินค้าบริการด้วยเนาะได้ครับเบื้องต้นเดี๋ยวผมขออนุญาตแนะนำนะครับก็คือจะมีบัญชีออมทรัพย์นะครับ สองประเภทสองแบบด้วยกันนะครับก็คือ1เป็นแบบBasic TTB Basic กับ TTB All Free ในส่วนของ TTB Basic เนี่ยก็คือตัวนี้จะเป็นบัญชีออมทรัพย์เหมือนกันนะครับโดยที่ จะมีในส่วนของอัตราดอกเบี้ยให้ 0.125% ต่อปีนะครับแล้วก็ตัวนี้ จะจ่ายดอกเบี้ยปีละ2ครั้งในสิ้นเดือนมิถุนายนกับสิ้นเดือนธันวานะครับผมแล้วก็ตัวนี้จะมีในส่วนของการหักภาษีณที่จ่าย 15% สำหรับดอกเบี้ย เงินฝากที่เกิน 20,000 บาท นะครับ 20,000 บาทขึ้นไปก็จะเสียภาษี 15% นะครับผมแล้วก็ตรงนี้ไม่มี เงินขั้นต่ำในการเปิดบัญชีนะครับผมแล้วก็จะมีในส่วนของค่ารักษาบัญชี50 บาทต่อเดือนกรณีที่ลูกค้าบัญชีไม่เคลื่อนไหว12เดือนติดต่อกันนะครับแล้วก็ เงินคงเหลือในบัญชีต่ำกว่า 2,000 บาทนะครับธนาคารจะหักเงิน ในบัญชีนะครับเดือนละ50 บาทนะครับผม ต่อมาก็จะเป็น TTB All Free นะครับอีกหนึ่งประเภทคือบัญชี TTB All Free เนี่ยก็คือจะมี ในส่วนของ ตัวนี้ครับดอกเบี้ยอันดับแรกคือดอกเบี้ยตัวนี้ดอกเบี้ยเราจะไม่มี จะเป็น 0% นะครับเมื่อเปรียบเทียบกับบัญชี Basic มี 0.125 แล้วก็ถัดมาตัวนี้ก็คือจะมีในส่วนของค่ารักษาบัญชีเช่นกันนะครับ50 บาทต่อเดือนกรณีที่ลูกค้าบัญชีไม่เคลื่อนไหว12 เดือนติดต่อกันนะครับแล้วก็มีเงินคงเหลือในบัญชีต่ำกว่า 2,000 บาท ธนาคารจะหักบัญชี ในทุกๆเดือนเดือนละ50 บาทนะครับผม แล้วก็ตัวนี้ไม่มีจำนวนเงินขั้นต่ำในการเปิดบัญชีนะครับแต่ข้อแตกต่างก็คือจะมีในส่วนของ ความคุ้มครองความคุ้มครองก็คือจะมีคุ้มครองกรณีเสียชีวิตนะครับ การสูญเสียอวัยวะ สูญเสียสายตาหรือการได้ยินหรือการมองเห็นอะไรเงี้ยการออกเสียงเงี้ยครับแล้วก็รวมไปถึงค่ารักษาพยาบาลนะครับที่เกิดจากอุบัติเหตุนะครับผมให้ด้วยนะครับ สูงสุด 3,000 บาทต่อครั้งไม่จำกัดจำนวนครั้งให้ด้วยนะครับผม เบื้องต้น ตัวนี้บัญชี All Free ก็คือสามารถ กดโอน จ่ายหรือเติม นะครับฟรีค่าธรรมเนียมตลอดนะครับผม โดยจะมีบัตรเดบิตให้ด้วยอย่างเงี้ยครับหรือลูกค้าทำไม่ทำก็ได้ก็ขึ้นอยู่กับลูกค้าอีกทีหนึ่งนะครับ เบื้องต้นลูกค้า สนใจเป็นตัวไหนดีครับระหว่าง Basic หรือว่า All Free นะครับเพราะว่าตัวนี้จะมีข้อแตกต่างกันอยู่ เป็นบัญชี All Free นะครับได้ครับก็ลูกค้าเห็นควรว่าเหมาะสมกับลูกค้านะกับวัตถุประสงค์ในการเปิดบัญชีนะได้ครับก็เดี๋ยวผมขออนุญาต นำเอกสาร sales sheet นะครับเอกสารประกอบการขายนะครับ ตัวบัตร ตัว สมุดบัญชี TTB All Free ให้ลูกค้านะครับตัวนี้ครับขออนุญาตครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตอธิบายไป ด้วยแล้วกันนะครับ ก็คือตัวนี้เราไม่มีดอกเบี้ยเนาะ แล้วก็การเปิดบัญชี ขั้นต่ำก็คือเราไม่มีขั้นต่ำในการเปิดบัญชีนะครับบัญชีTTB All Free เนี่ยก็คือ ลูกค้า สามารถมีบัญชีได้ถึง4บัญชีนะครับเป็นบัญชี All Free ได้ถึง4บัญชีแล้วก็1บัญชีเนี่ยสามารถมีบัตรเดบิต All Free นะครับบัตรเดบิตนะครับได้ถึง5บัตรด้วยกันนะครับโดย5บัตรเนี้ยจะแบ่งออกเป็นบัตรเดบิต All Free นะครับสูงสุด2บัตรนะครับบัตร ชิปเป็นชิปแทนเงินสดนะครับ TTB Wave อะไม่เกิน2บัตรแล้วก็บัตร TTB All Free ดิจิตอลได้อีก1บัตรนะครับลงเป็น5บัตรนะครับแล้วก็กรณี การขอ ออกบัตรใหม่ เช่นกรณีที่ลูกค้าบัตร ชำรุดสูญหาย หรือบัตรหมดอายุ บัตรจะมีอายุ5ปี 3 เงื่อนไขนี้ถ้าเกิดลูกค้า มาขอออกบัตรใหม่ก็คือเราจะออกให้ฟรีไม่มีค่าธรรมเนียมนะครับโดยที่บัตรเดบิต TTB All Free ออกได้สูงสุดนะครับไม่เกิน5บัตรต่อบัญชี ในปีปฏิทินนะครับใน1ปีปฏิทินนะแล้วก็บัตรตัว TTB All Free Digital นะก็คือได้ไม่เกิน3บัตรต่อ1ปีปฏิทินนะครับผม บัญชีที่เปิดนี้ก็คือ เฉพาะบุคคลธรรมดานะครับแล้วก็ไม่เปิดให้กับ ลูกค้าที่ต้องใช้นามแฝงหรือเป็นบัญชีเพื่อบัญชีและบัญชีหรือโดยอะไรเงี้ยเราไม่อนุญาตนะครับจะเป็นบัญชีชื่อลูกค้า นะครับผม ถัดมานะครับ จะมีในส่วนของตัว ค่าธรรมเนียมนะครับผมค่าธรรมเนียมก็คือ ลูกค้าสามารถถอนเงินนะครับได้ ลูกค้าที่เป็นเจ้าของบัญชีหรือมอบฉันทานะก็คือถอนได้ทุกสาขานะครับไม่ได้ไม่จำกัดจำนวนครั้งนะครับได้ฟรีนะครับ แล้วก็สิทธิประโยชน์ในเรื่องของ ฝากเงินหรือธุรกรรมฟรีนะครับไม่มีค่าธรรมเนียมก็จะแบ่งเป็นการโอนเงินนะครับโอนเงินระหว่างบัญชีภายในธนาคารทหารไทยธนชาตนะครับก็คือทั้งผู้โอนแล้วก็ผู้รับโอนนะครับก็คือได้ที่ช่องทางของสาขาธนาคารตู้ ATM นะครับผมเครื่องฝากเงิน CDM นะครับ ติดต่อ call center 1428 นะครับผม Internet Banking รวมไปถึงตัวแอปพลิเคชันนะครับ TTB Touch นะครับก็คือฟรีไม่เสียค่าธรรมเนียมนะครับ การถอนเงินสดนะครับการฝากเงินสดก็แล้วก็รวมไปถึงการสอบถามด้านเงินคงเหลือเนี่ยได้ที่ตู้ ATM นะครับเครื่องรับฝากเงิน CDM นะครับก็ฟรีเช่นกันนะครับผม การโอนเงินระหว่างธนาคารนะครับก็ที่เครื่อง ATM ที่เครื่องรับฝากเงินอัตโนมัติ CDM ของธนาคารนะครับหรือเครื่อง ATM ต่างธนาคารก็ได้ที่มีสัญลักษณ์ ATM Pool นะครับก็สามารถทำได้เช่นกันนะครับผม การชำระค่าสาธารณูปโภคค่าสินค้าและบริการต่างๆนะครับ Bill Payment ได้ที่เครื่อง ATM เครื่องรับฝากเงินTTB Call Center 1428 นะครับแล้วก็ Internet Banking แล้วก็ TTB Touch ก็สามารถทำได้โดยไม่เสียค่าธรรมเนียม รวมไปถึงการชำระค่าสินค้าและบริการผ่าน e-payment นะครับหรือ e-pay นะครับผม ค่าธรรมเนียม บัญชีนะครับเปิดบัญชีครั้งแรกนะครับ จะมีค่าธรรมเนียม350 บาทนะครับผม350 บาทตรงนี้กรณีที่ลูกค้าเปิดบัญชี All Free พร้อมบัตรเดบิตนะครับ จะมีค่าธรรมเนียม แรกเข้า350 บาทนะครับโดย จะเก็บค่าธรรมเนียมในเดือนถัดไปโดยการหักบัญชี All Free นี่นะครับแล้วก็ในปีถัดไปเราจะเก็บค่าธรรมเนียม250 บาทนะครับผม แต่ถ้าเกิดลูกค้า เปิดบัญชีโดยที่ไม่สมัครบัตรเดบิตก็ได้นะครับโดยที่ไม่มีค่าธรรมเนียมแรกเข้าและรายปีนะครับผม รวมไปถึงการยกเว้นค่าธรรมเนียมในการเปิดบัญชีก็จะ มีหลายประเภทมีหลายกลุ่มด้วยกันก็คือ 1 กลุ่มลูกค้า TTB Reserve นะครับกลุ่มที่ 2 คือกลุ่มที่เป็นบัญชีเปโรหรือรับเงินเดือนผ่านบัญชีธนาคารทหารไทยธนชาตนะครับ 3 เป็นกรณีที่ลูกค้าเปิดบัญชีโดยที่ไม่ออกบัตรเดบิตนะครับผม 4 เป็นลูกค้าข้าราชการนะครับผมอันนี้คือจะยกเว้นค่าธรรมเนียมในการเปิดบัญชีให้นะครับ แล้วก็ยกเว้นค่าธรรมเนียมในการ รายปีนะครับสำหรับลูกค้า TTB Reserve นะครับลูกค้ารับเงินเดือนเปโรลูกค้าที่เปิดบัญชีแล้วไม่ได้ออกบัตรภายใน 12 เดือน ก่อนหน้านะครับก่อนเรียกเก็บค่าบัญชีเนาะ รวมไปถึงกรณีที่ลูกค้าซื้อกองทุน SSF RMF นะครับผ่านTTB ตลอดปี ตลอดทั้งปีนะครับสะสมก็คือ 50,000 บาทนะครับผม ถ้าซื้อ 50,000 บาทใน 1 ปีปฏิทินก็คือจะไม่เสียค่าธรรมเนียม รายปีนะครับผม หรือลูกค้าใช้จ่ายผ่านบัตรเดบิต All Free นะครับผมใน 1 ปีปฏิทินสะสมอยู่ที่ 15,000 บาทนะครับ และอีกหนึ่งเงื่อนไขคือกรณีที่ลูกค้าถือบัตรเครดิตนะครับ TTB ทุกประเภท ยอดใช้จ่ายสะสมตลอด 1 ปีปฏิทินอยู่ที่ 50,000 บาทขึ้นไปก็จะฟรีค่าธรรมเนียมรายปีให้เช่นกันนะครับ แล้วก็ในส่วนของค่ารักษาบัญชี นะครับค่ารักษาบัญชีเราจะเก็บเดือนละ50 บาทกรณีที่ลูกค้าบัญชีไม่เคลื่อนไหว 12 เดือนติดต่อกันและยอดเงินคงเหลือในบัญชีเนี่ย น้อยกว่า 2,000 บาทเราจะหักค่าธรรมเนียมเดือนละ50 บาทนะครับหักผ่านบัญชีลูกค้าเลยนะครับ หักไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าบัญชีจะเหลือศูนย์นะครับถ้าเกิดบัญชีเหลือศูนย์แล้วนะครับธนาคารจะ พิจารณาไปอีก395วันถ้าเกิด ลูกค้ายอดเงินยังเป็นศูนย์อยู่ธนาคารก็จะปิดบัญชีโดยอัตโนมัติโดยที่ลูกค้าเนี่ย อาจจะสูญเสียสิทธิประโยชน์นะครับที่ได้จากบัญชี All Free นะครับแล้วก็ธนาคารก็จะระงับการใช้บัตรเดบิตโดยอัตโนมัตินะครับผม ถัดมานะครับผม ก็จะเป็นในส่วนของการประกันภัยนะครับการประกันภัยก็คือจะมีความคุ้มครองให้กับผู้ฝากเงินนะครับเงื่อนไขและรายละเอียดของคุ้มครองเป็นไปตามที่บริษัทประกันกำหนดนะครับโดยบริษัทประกันก็คือจะเป็นของธนชาตประกันภัยจำกัดมหาชนนะครับโดยธนาคารทหารไทยธนชาตเป็นเพียงแค่นายหน้าประกันวินาศภัยเท่านั้นนะครับผม โดยนะครับความคุ้มครองเนี่ยก็จะเกิด คุ้มครองอุบัติเหตุให้ทันทีนะครับที่เปิดบัญชีนะครับก็คือได้สูงสุด20เท่าของยอดเงินคงเหลือในบัญชีนะครับผม โดยยอดเงินคงเหลือในบัญชีต้องไม่น้อยกว่า 5,000 บาทนะครับผมก็คือก่อนวันเกิดเหตุ1วันนะครับ คือนี้จะคุ้มครองทั่วโลกเลยนะครับตลอด24ชั่วโมง ตัวนี้ก็จะคุ้มครองในส่วนของความสูญเสียหรือ ความเสียหายที่เกิดจากอุบัติเหตุนะครับซึ่ง เช่นสูญเสียอวัยวะ สูญเสียสายตา สูญเสียการได้ยินหรือการออกเสียงอย่างเงี้ยครับ เราก็จะมีความคุ้มครองให้สูงสุดไม่เกิน3ล้านบาทนะครับผมต่อปีนะโดยที่ลูกค้าเนี่ยไม่ต้องจ่ายค่าเบี้ยประกันเลยแม้แต่บาทเดียวนะครับอันนี้คือข้อดีรวมไปถึงกรณีที่ ลูกค้า จะ เบิกค่ารักษาพยาบาลจากอุบัติเหตุก็สามารถทำได้เช่นกันเราให้สูงสุด 3,000 บาท 3,000 บาทต่อครั้งนะครับโดยเบิก ได้ไม่จำกัดจำนวนครั้งนะครับผม ลูกค้าก็สามารถเบิกค่ารักษาพยาบาลได้นะครับ ในส่วนของความคุ้มครอง อันนี้เราจะยกเว้นกรณีที่ลูกค้าถูกทำร้ายร่างกายถูกฆาตกรรมหรือ รวมไปถึงการโดยสารหรือขับขี่จักรยานยนต์นะครับผม ในส่วนของยอดเงินคงเหลือในบัญชีเนี่ยเราจะแบ่งเป็น ลูกค้าที่เปิดบัญชีใหม่กรณีลูกค้าเปิดบัญชีใหม่เราจะคุ้มครองให้ทันที เราจะแตกต่างกับลูกค้าเดิมที่มีบัญชีอยู่แล้วนะลูกค้ามีบัญชีเดิมอยู่แล้วเนี่ยเราจะคุ้มครองให้นะครับก็แต่เมื่อ ยอดเงินคงเหลือในเดือนก่อนลูกค้ามีไม่น้อยกว่า 5,000 บาทนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นลูกค้าใหม่ที่เปิดบัญชีนะครับเราจะคุ้มครองให้ทันที ที่เปิดบัญชีเลยนะครับลูกค้าเปิดบัญชีวันนี้ก็คุ้มครองวันนี้เลยนะครับผม ไม่ว่าจะเปิดบัญชีวันนี้ 5,000 บาทแล้วต่อไปลูกค้าเงินเหลือไม่ถึง5บาทก็ตามนะครับโดยที่ วันที่ลูกค้าเปิดบัญชีก็คือระหว่างวันที่1ถึงวันที่25เนี่ย ลูกค้า สามารถมียอดเงินคงเหลือน้อยกว่า 5,000 บาทได้5วันนะครับ เราก็จะยังคุ้มครองให้อยู่แต่ถ้าเกิดว่า ลูกค้าเปิดบัญชีตั้งแต่วันที่26นะครับวันที่26ของเดือนนั้นนะครับ เราก็จะต้องดูว่ายอดเงินคงเหลือต้องมี อย่างน้อยห้ามต่ำกว่า 5,000 บาทนะครับผมจนถึงสิ้นเดือนเลยนะเราจะคุ้มครองให้นะครับผม แล้วก็ลูกค้าที่เปิดบัญชีเนี่ยความคุ้มครองก็จะเกิดขึ้นสำหรับลูกค้าที่อายุ 15-70 ปี นะครับเราก็จะมีความคุ้มครองให้นะครับถ้านอกจากนี้เราก็ไม่ได้คุ้มครองให้นะครับกรณีที่ลูกค้ามี บัญชี TTB All Free มากกว่า1บัญชีนะครับลูกค้าจะได้รับวงเงินคุ้มครองรวมกันทั้งหมดไม่เกิน3ล้านบาทนะครับ แล้วก็ ตัว บัญชีเนี่ย สมมติลูกค้ามี2บัญชีลูกค้ามีบัญชี2บัญชีเนี่ยวงเงินไม่ถึง 5,000 เราก็จะไม่ได้คุ้มครองให้นะครับเราจะดูบัญชีใดบัญชีหนึ่งเท่านั้นที่มียอดเงินคงเหลือ มากกว่า 5,000 บาทหรือไม่น้อยกว่า 5,000 บาทนะครับผม อันนี้ในเรื่องของการเบิกเคลมประกัน กรณีที่ ลูกค้าจะเบิกค่ารักษา พยาบาลอันเกิดจากอุบัติเหตุสามารถทำได้นะครับโดยการที่ลูกค้าต้องสำรองจ่าย ไปก่อนนะครับโดยที่ลูกค้านำใบเสร็จตัวจริง ใบรับรองแพทย์ตัวจริงนะครับ มาเบิกมาทำเคลมเบิกกับทาง ธนชาตประกันภัยนะครับ โดยที่ธนชาตประกันภัยจะจ่ายคืนนะครับค่าสินไหมให้กับลูกค้าภายใน15วัน ภายใน15วันนับจากวันที่ได้รับเอกสารครบถ้วนนะครับผมจากลูกค้านะครับก็จะคืนเงินโอนเข้าบัญชี TTB All Free นะครับให้กับลูกค้าเลยแต่ถ้าเกิดลูกค้ามีบัญชี TTB All Free นะครับมากกว่า1บัญชี ก็ลูกค้าก็แจ้งความประสงค์ให้กับธนาคารได้ว่าจะโอนเงินเข้าบัญชีไหนนะครับผม แล้วก็กรณีที่ ลูกค้า เสียชีวิตหรือ ทุพพลภาพนะครับตัวนี้เนี่ย เราจะจ่ายค่าสินไหมให้กับผู้รับผลประโยชน์นะครับ ตามกฎหมายที่ได้ระบุไว้นะครับผม แล้วก็ถัดมานะครับผมก็จะเป็นในส่วนของตัว กรณีที่ลูกค้าซื้อสินค้า ออนไลน์ครับ ก็คือตรงนี้เราจะมีความคุ้มครองให้ด้วยนะครับกรณีไหนบ้างกรณีที่ได้รับสินค้าไม่ตรงตามแบบที่สั่งไว้ หรือสินค้าชำรุดเสียหาย เราจะ คุ้มครองให้สูงสุดอยู่ที่ 10,000 บาทนะครับแต่ว่าต่อครั้งเนี่ยให้สูงสุด 5,000 บาท นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นสินค้าที่ซื้อเนี่ย นะครับต้องมีมูลค่า 1,000 บาทขึ้นไปนะครับผมต้องมีมูลค่า 1,000 บาทขึ้นไปเราจึงจะ เบิกเคลมมาได้นะครับผม ถัดมาก็จะเป็นในเรื่องของ ตัว ที่ลูกค้าใช้ ต่างประเทศ กรณีที่ลูกค้าสมัคร TTB บัตรบัญชี All Free สมัครคู่กับบัตรเดบิต All Free นะครับก็คือจะมีสิทธิประโยชน์ก็คือว่านอกจากฟรีค่าธรรมเนียมในการกดโอนจ่ายเติมแล้วเนี่ยผ่านแอปพลิเคชันหรือตู้ ATM รัฐเนี่ยก็จะมีในส่วนของ ใช้ในต่างประเทศฟรีด้วยนะครับ FX rate นะครับอีก 2.5% นะครับผม รูดเมืองนอกหรือใน rate ที่ถูกลงนะครับแล้วก็ทุกสกุลเงินทั่วโลกด้วยนะครับโดยจากการถอนเงินหรือชำระค่าสินค้าด้วยสกุลเงินของประเทศที่เดินทางไปนะครับค่าธรรมเนียมกดเงินก็จะคิดครั้งละ75 บาทนะครับแล้วก็ ตรงนี้เราก็จะมีอาจจะมีค่าบริการนะครับอาจจะมีค่าบริการจากผู้ให้บริการ ที่ปลายทางเรียกเก็บด้วยนะครับผม แล้วก็กรณีที่ลูกค้า สมัคร ใช้บัญชี TTB All Free คู่กับการใช้บัตร TTB Digital นะครับผมอันนี้จะไม่เสียค่าธรรมเนียมนะครับผม ขึ้นอยู่กับลูกค้านะครับว่าจะเลือก เปิดบัญชี All Free อย่างเดียวหรือสมัครคู่กับบัตรเดบิตได้ทั้ง3แบบนะครับ TTB All Free TTB Wave นะครับแล้วก็ตัว TTB All Free Digital นะครับผมถ้า TTB All Free ก็จะเสียค่าธรรมเนียม แรกเข้านะครับ310 บาทแล้วก็รายปี210 บาทครับผม ส่วน TTB บัตรเดบิต All Free Digital เนี่ยเราก็ไม่เสียค่าธรรมเนียม เบื้องต้น ลูกค้า สนใจเปิดบัญชี All Free อย่างเดียวหรือว่าจะทำบัตรเดบิตด้วยครับผม ทำบัตรเดบิต All Free ด้วยนะครับได้ครับ ลูกค้า สนใจสมัครแอปพลิเคชัน TTB Touch ไปด้วยไหมครับก็ ข้อดีก็คือเพื่อความสะดวกนะครับในการทำรายการนะครับโดยที่ลูกค้าไม่ต้องเดินทางมาที่ธนาคารลูกค้าสามารถทำรายการที่ใดก็ได้นะครับผมโดยผ่านแอปพลิเคชันไม่ว่าจะเป็นการโอนเงิน การเติมเงินการจ่ายบิลเช็คยอดเงิน หรือแม้กระทั่งการดู statement รายการเดินบัญชีอะไรเงี้ยครับก็สามารถทำได้นะครับหรือถอนเงินโดยไม่ใช้บัตรก็ได้นะที่ตู้ ATM สมัครไปด้วยใช่ไหมครับได้ครับ ได้อันนี้สมุดบัญชีนะครับลูกค้าตรวจสอบชื่อนามสกุลนะครับถูกต้องครบถ้วนไหมนะครับ ได้ครับอันนี้บัตรเดบิต นะครับบัตรเดบิตอันนี้ก็คือลูกค้าสามารถเปิดใช้งานบัตรเดบิตได้นะครับโดย1เปิดผ่านแอปพลิเคชัน TTB Touch นะครับผมหรือ2เปิดที่ตู้ ATM ก็ได้นะครับตู้ ATM ก็สามารถเปิดได้ทั้งนี้ทั้งนั้นการเปิดตู้ที่เปิดบัตรใช้งานที่ตู้ ATM เนี่ยลูกค้าต้อง ถือหมายเลขโทรศัพท์มือถือที่ให้ไว้กับทางธนาคารไว้ด้วยนะครับเพราะว่าจะมี OTP ส่งไปให้กับลูกค้านะครับในการยืนยันตัวตนอีกทีหนึ่งนะครับผมเพื่อความปลอดภัย นะครับ ถัดมาก็จะเป็นนะครับ เอกสารนะครับเป็น checklist ผลิตภัณฑ์เงินฝากและบัตรเดบิตนะครับเดี๋ยวจะให้ลูกค้านะครับผม กรอกชื่อนะครับนามสกุลเบอร์โทรศัพท์นะครับแล้วก็ผลิตภัณฑ์ก็คือการเปิดบัญชีนะครับแล้วก็จะมี checkbox นะครับแต่ละรายการให้ลูกค้าดูนะครับว่าพนักงานได้อธิบายหรือให้ข้อมูลตรงตาม checklist นี้ไหมนะครับถ้าเกิดถูกต้องครบถ้วนลูกค้าสามารถติ๊ก checkbox ได้เลยแต่ถ้าเกิด ข้อไหนที่พนักงานยังไม่ได้อธิบายหรืออธิบายไม่ครบถ้วนหรือลูกค้าเกิดข้อสงสัยหรืออยากสอบถามข้อมูลอื่นเพิ่มเติมเนี่ย ก็แจ้งให้พนักงานอธิบายซ้ำได้นะครับก็ยินดีที่จะให้ข้อมูลให้ครบถ้วนนะครับเสร็จแล้วถ้าเกิดลูกค้าติ๊ก checkbox หรือทุกอย่างเรียบร้อยแล้วเนี่ย ลงชื่อนะครับในช่องของลูกค้าได้เลยนะครับผม เรียบร้อยถัดมาก็จะเป็นเอกสารนะครับหนังสือให้ความยินยอมนะครับในการเปิดเผยข้อมูลนะครับผม โดยธนาคารทหารไทยธนชาตระหนักถึงการรักษาข้อมูลของลูกค้านะครับภายใต้พรบนะครับปี 2562 นะครับข้อมูลส่วนบุคคลของลูกค้าโดยธนาคารจะเก็บข้อมูลของลูกค้าไว้เป็นความลับนะครับไม่เปิดเผยให้กับบุคคลภายนอกนะครับโดยธนาคารจะขออนุญาตในการนำ ข้อคิดเห็นหรือข้อมูลส่วนบุคคลลูกค้านะครับไปวิเคราะห์วิจัยในการนำเสนอผลิตภัณฑ์ทางการเงินนะครับที่ตรงตามความต้องการของลูกค้าหรือว่าเหมาะสมกับลูกค้านะครับผมลูกค้าจะเลือกยินยอมไม่ยินยอมก็ได้นะครับ แล้วก็ลงชื่อได้เลยครับผม ครับ ถัดมานะครับจะเป็นหนังสือให้ความยินยอมวัตถุประสงค์ทางการตลาดนะครับโดยเป็นบริษัทที่เป็นพันธมิตรกับทางธนาคารทหารไทยธนชาตนะครับไม่ว่าจะเป็นบริษัท Prudential ประกันชีวิตซิกน่าประกันภัยนะครับธนชาตประกันภัยนะครับผม ลูกค้าสามารถยินยอมหรือไม่ยินยอมก็ได้นะครับโดยให้บริษัทพันธมิตรดังกล่าวเนี่ยนะครับในการนำข้อมูลของลูกค้านะครับในการนำเสนอผลิตภัณฑ์ ทางการเงินหรือสิทธิพิเศษต่างๆโปรโมชั่นต่างๆให้กับลูกค้านะครับผม ลูกค้าสามารถติ๊กยินยอมไม่ยินยอมก็ได้นะครับแล้วก็ลงชื่อนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับการให้ความยินยอมนะครับหรือไม่ให้ความยินยอมเนี่ยสามารถเปลี่ยนแปลงได้ตลอดนะครับผมโดยที่ลูกค้าสามารถเปลี่ยนแปลงได้ที่สาขาของธนาคารนะครับผมผ่านแอปพลิเคชัน TTB Touch นะครับหรือ Call Center ก็ได้เช่นกันนะครับผม ขอบคุณครับ เอกสาร sales sheet ได้แล้วนะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งจะเป็น TNC นะครับเดี๋ยวให้ลูกค้าไปด้วยเช่นกัน เรียบร้อยครับเบื้องต้นลูกค้ามีข้อมูลอื่นๆสอบถามเพิ่มเติมนะครับหรือสามารถร้องเรียนนะครับได้นะครับโดยหลายช่องทางด้วยกันช่องทางแรกคือติดต่อได้ที่สาขาของธนาคารทหารไทยธนชาตได้ทุกสาขาทั่วประเทศนะครับ2นะครับติดต่อผ่านเว็บไซต์ของธนาคารก็คือ www.ttbbank.com นะครับ3ช่องทาง คือ call center 1428 นะครับแล้วก็ในส่วนของ การประกันภัยก็คือเป็นของธนชาตประกันภัยนะครับก็คือเบอร์ที่ได้แจ้งไว้นะครับผม สุดท้ายนี้ลูกค้ามีข้อมูลอื่นๆสอบถามเพิ่มเติมไหมครับ ไม่มีนะครับผม ขอบคุณที่วางใจให้ TTB เป็นผู้ดูแลนะครับผม ขอบคุณครับ